สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube สุขุทุกคนครับ ครับการกลับมาครั้งใหม่ครับ ของปอนรถไถนะครับผม ได้มาหอดแล้วนะครับ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ เฮา ยังก็พอ เพิ่นมาจากจังหวัดจันทบุรีนะครับผมออก ออกมาที่พุ่นสองโมงครึ่งนะครับมาหอดนี่หกโมงแรงครับผมหกโมงตรงนะครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องก็เมืองรถใหม่นะครับ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ ครับผม ผมเอาอุปกรณ์แค่พันซีนะครับกับดันหนานะครับพันหกบ่เอาครับเพราะว่าบ่รับงานไถนะครับ ขั้นไถปันเสียรถหน่อยนะครับ ถึงหน้าบ้านผมนะครับผม ถึงคำแน่พี่น้องบ่ค่อยเห็นห่วงนะครับ ยังกังเว้นแน่สิรีวิวให้เมืองใหม่นะครับเดี๋ยวก็ไปเมืองเมืองไปตามคำนะครับสักก่อน ครับพ่อก็ดีใจเติบนะครับ ถึงแม่ผมนะมาจากกรุงเทพนะครับผม ตัวนี้เป็นพ่อใหญ่ครับผู้เลี้ยงผมมาแต่น้อย เหมือดแน่เลยครับพี่น้อง เดี๋ยวเสียวแสงขึ้นจังหน่อยก่อนครับ รถคันนี้ไหนมาจากจังหวัดจันทบุรีนะครับผม เพราะว่าอยู่เขตภาคอีสานแถวอุบลบ่มีรถนะครับอันนี้น่าจะเป็นขั้นท้ายๆของการผลิตแล้วนะครับผมคือผมมัก เอ็ม เก้าห้าแปดห้า นะครับ ยามมื้อคืนก็บ่ค่อยเห็นหงแน่เด้อพี่น้อง โศกมานครับบานนี้มานการมานงานไหลมาเทมา หล่อนานซ้ำหล่อหลังสี่สิบหมดแล้ว
เอาถุงใส่เลยปะ ถุงใส่ใส่ดอกไม้ใส่ทอดลักษณะ รถแรกเขาเมื่อไรบ้าน
หมอเจเจ้าเจิมสะก่อนพูนพ่อเป็นแม่นั่น
เกิดใหญ่ป่ะ
เดิมอยู่ไสอยู่นี่
เจิมอยู่ในเฮือนน่ะนะมันเป็นหยังดอกขี้เขาเฮือนโลด
บ่ไฟมืออันอัน นา ใช่
ครับผมเดี๋ยวอันนี้น้ำเพิ่นก่อนนะครับ
หน้าทางไหน
ใหญ่แห้งพี่น้องทึกครับถึงทึกถึงใหญ่ครับ ตอนนี้ก็กำลังเอาผานสีลงจากรถท่านเหลือนะครับ ขึ้นนั่งเมืองก่อนพี่น้อง โอ้ย สุดยอดครับ เพิ่งได้ ศูนย์จุดหก นะครับ ตอนนี้ครับเคลื่อนโฟวินน้ำมันเต็มถัง เกียร์เดินหน้าถอยหลังนิ่มครับ เกียร์หนึ่งสองสามสี่นี่เป็นเกียร์ซ้ายนะครับ โอ้เขาทายพี่น้อง โอ้ คันใหญ่แห้งครับ เราไปเมืองการเอาหางลงเพิ่นนะครับ ขออภัยเด้อพี่น้องเพิ่นมาหอดคำนะครับอาจจะแนมว่าเห็นหงแน่นะครับผม อยู่กับความมืดครับ เป็นผานสามโค้งสี่นะครับเป็นผานสี่ใบครับเดี๋ยวเขาจะเขาสิเลือกถอดออกก็ได้ครับใบหนึ่ง แต่ว่าผู้ผลิตมาก่อนมันก็ว่าไถหางสี่แต่มันไถมวนนะครับไถแล้วไว้ อันตรายในพี่น้อง เสร็จแล้วเขาไปเจิมในวัดนะครับแต่ว่าให้พ่อกับแม่เจิมก่อนนะครับผม บ้านผมมันถือนะครับผมทั้งอื่นบ่ถือผม ก็บ่จักคือกันนะครับแต่อยู่นี่ถือครับ ครับเดี๋ยวถ่าต่ออุปกรณ์ครับครับเป็นประเภทนี้บ้านผมนะครับ เหยียบ ใบตองนะครับ ก่อนเข้าบ้านหมานการหมานงาน เงินทองไหลมาที่มาครับบ้าน ครับผมบ้านนี่ใช่พ่อเจิมก่อนนะครับกับแม่ ผมตอนนี้ก็เป็นการเซ็นสัญญานะครับ กับพอนะครับเพราะว่าเป็นออกเป็นซื้อพอเป็นลูกค้าเกรด A พาร์ทนะครับ ครับแล้วเซ็นสัญญาลำเพิ่นก่อนนะครับผม
การเลยออกไปลูกน้องไปเลย
ครับผม ตอนนี้ก็เป็นการส่งมอบรถเรียบร้อยแล้วนะครับ เซลกับสร้างเพิ่นก็ได้กลับเมื่อนอนในเมืองอุบลก่อนนะครับมื้ออื่นเช้าเพิ่นสิออกเดินทางกลับเมืองจันทบุรีนะครับผม ก็ทีมงานมาเจิมรถนำครับ เฮียนัดครับเกมเอดุมเวทแดง เสียเบียเสียติไอต้อมผมตอนนี้ก็ร่วมพ้นพระเอกรถไถจังหวัดอุบลนะครับ ครบทีมครับพี่น้อง มาเจิมรถใหม่ผมนะครับผม มีเฮียนัดนะครับ เสียตุ้ยรถเผาเดียวรอขาด <laughs> ไอ้หนุ่มเวทแดงซ้ายโหดสากรุด <laughs> เสียติเสียตินี่ไอ้ต่อมนะครับผม มาเจิมรถใหม่นะครับเสียเบียร์ครับโยมกันเนี่ยนะครับ เสียที่มอเตอร์ไซค์มาสั่นไปเกลือขี่กระโปงมามาสั่น โอ้ยมันได้สักก่อน ครับผม ตอนนี้ก็ได้กลับบ้านกันเบิดแล้วนะครับผมก็ได้ แต่งกีกีก็กอกของผมไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็บ่มีหยังไรครับใส่หัวกงหัวเกียร์ขั้นที่ถอดออกจากหกสองแล้วครับผม หัวเกียร์แล้วก็สติกเกอร์นี่นะครับ เวทนี่ผมเฮ็ดเป็นสองสีนะครับสีข้างในเป็นสีเขียวแก่ ส่วนข้างนอกเป็นสีเขียวอ่อนเหมือนเดิมครับ นี่ครับ เอกลักษณ์ของปอนรถไถนะครับผม แล้วก็ได้มีสั่งสติกเกอร์ติด เป็นชื่อผมครับ ผมเทื่อยามจอดไว้เพิ่นอยากติดต่อไปนะครับนี่ครับ YouTube ปอนรถไถ แล้วก็ เบอร์โทรศัพท์นะครับผมกับ Facebook ปอนอยสิทธิปกรณ์ครับ มื้ออื่นทาสีแห้งก็สิประกอบเขาแล้วก็สิไปเฮ็ดงานนะครับผม ตอนนี้ก็ทีมงานก็ได้กลับบ้านกันหมดแล้วครับเพราะว่ามันดึกแล้วนะครับผม ก็สิได้ปิดคลิปเพียงส่ำนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าพุ่นละครับผมคลิปการเฮ็ดงานนะครับเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆครับ เพราะว่าแรกๆก็สิบ่ทันเข้ามือมาได้ดอกผมว่าก็ต้องปรับ ทักษะให้เข้ากับรถก่อนนะครับ ก็สิเกรดหน้าเจ้าของก่อนล่ะครับจักชั่วโมงหนึ่งก็สิออกไปเฮ็ดงานมื้ออื่นนี่ เพราะว่างานก็มีเข้ามาหลายอยู่ครับเพราะว่ารถบ่มีเฮ็ดให้เขาเพราะว่าขายหกสองไปโดนแล้วนะครับ ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปก่อนครับผมฝันดีครับ